นัดไม่มีทางมาหรอก
เอ้ยใจร้ายอะ
ต้าหมายความว่าไงอ่ะ นี่ต้าหลอกพี่เหรอ
พี่ธาร ฟังต้าก่อนนะ ต้าไม่ได้อยากหลอกพี่ แต่ต้าไม่มีทางเลือก
ต้ามีทางเลือกแต่ต้าเลือกจะหลอกพี่ ปล่อยดิวะ
พี่ธารฟังต้าก่อนนะ นี่มันเป็นโอกาสเดียวที่ต้าจะได้เจอพี่ธารอีก ต้าไม่มีทางเลือก ขอแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้น
มันไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วต้า
ครั้งเดียว ขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
ไม่มีโอกาสนั้นแล้วไง
แล้วต้าจะเลิกยุ่งกับพี่จริงๆ ปั้มจูบธาร
ต้า หยุดทำตัวต่ำๆแบบนี้ได้แล้ว
การว่าจะ
ของใครเนี่ย
ตาไม่มีทางเลือก
สะอื้นได้เปล่า
ไม่มีมานานแล้ว ตอนนี้ต้าก็เป็นแค่เด็กมักง่ายที่นอนกับใครก็ได้ ต้ามันต่ำ แต่เพราะต้ารักพี่ ต้ารักพี่ธารนะ รักพี่จริงๆ
พี่มีแฟนใหม่แล้วนะต้า ชื่อไทยรู้จักปะ
ยังไงพี่ก็ต้องเลิก พี่ไม่มีทางเลือก เหมือนที่ต้าเองก็ไม่เคยมีทางเลือก
ไอเด็กเวนออกมา
ไอเด็กเวร
ไม่ได้มอง
กูมันโง่เองอะ ที่คิดว่าไอ้ธารจะไม่มีทางทำตัวสำส่อนแบบนั้น กูมันโง่เองอะ ที่คิดว่าสันดานของผู้ชายมันจะเปลี่ยนกันได้
ไอ้ผู้ชายนะ
และกูก็เป็นผู้ชาย
ทั้งที่กู
กู ทั้งที่กูก็เป็นผู้ชาย กูก็น่าจะรู้ดีที่สุด ว่าสุดท้ายมึงก็เอามัน
มาปะ
กูมันโง่เองอะ
ทำไมไทยเล่นใหญ่
เล่นยายจะได้เชื่อไง
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
เราเลิกกันเถอะวะ
กูไม่เลิกไงกูก็ไม่เลิก
กูไม่ทนแล้วไอ้ถ่าน
เอาหลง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 
กูจะต้อง ไอ้อะไรนะกูจะต้องอะไรนะกู
ถูกแล้ว กูเบื่อที่จะต้องเป็นไอ้หน้าโง่
เบื่อที่ต้องวิ่งกูเบื่อที่ต้องไปไอ้หน้าโง่วิ่งตามแผน
ตามแฟนเก่า
เกม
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 วิ่งตามเกมของแฟนเก่ามึงเต็มทีแล้ว
เออ
กูเป็นผู้ชายนะเว้ยมึงคิดว่ากูต้องรู้สึกยังไงวะที่ต้องทำตัวเป็นคนหวงผัวตามไปทุกที่แบบเนี้ย
เออ
เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนมองไงก็แผนให้เด็กนั่นนั่นแหละมึงไม่ควรไปลงไปทานนะเว้ย
ยอมรับสักที
ของเขา
แผนเลยวะอ๋อ
หมายความว่าไงวะแผนอะไร
มึงเลิกทำตัวเป็นควายคนอื่นจูงจมูกได้แล้วไอ้ถ่าน
มึงหลอกกูคนแรกเลย
ให้มึงก่อน
ไม่ใช่ มึงไม่น่าจะว่า
มึงก็หลอกกูอยู่ตอนเนี้ย
เป็นแค่หมากตัวหนึ่งในเกม
กูนั่นแหละเป็นหมากของมึง
เอาจบแล้วเหรอจบตรงนี้เหรอ